รีวิวค่าพลัง Chiellini นะถ้าตันรวม booster ร้อยนาการที่ 103 แต่ว่าเราสามารถทำตันถึง 105 ได้เลยนะเล่นทั้งหมด 2 ตำแหน่งเนาะถ้าใช้ position booster ยืนมิดฟิลด์ตัวรับกับแบ็คขวาได้เกมรับ 4 ด้านนะโอ้โหอย่างสุดนะ tackling 99 ส่วนอีก 3 ด้านทะลุไปที่ 101 หมดเลยนะครับโอ้โหถือว่าค่าพลังแบบล้นๆเลยนะหนำซ้ำเนี่ยอากาศยานก็ดีนะถึงแม้ว่า header จะเพียงแค่ 83 แต่ว่าความแข็งแกร่งกับการกระโดดเนี่ย90 กว่าเลยนะครับหนำซ้ำ Chiellini เนี่ยภาพจำของเขาอาจจะช้านะแต่ว่าในเกมเนี่ย speed อยู่ที่ 81 นะถือว่าเร็วพอสมควรนะไม่ช้านะแต่ว่า speed ต้นเนี่ยอยู่เพียงแค่ 76 นะถือว่าไม่ได้เยอะมาก อันนี้เนี่ยผมขอลองเปรียบเทียบกับเพื่อนร่วมแพ็คของเขาอย่างคันนาวาโรให้ดูนะครับจะเห็นได้ว่าเกมรับเนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงสูสีกันเลย แต่ว่า Chiellini ดูจะมีบวกเยอะกว่านิดนึงนะครับมีบวก1เนาะบวก2เนาะแต่ว่าถ้าเป็นสภาพร่างกายนะครับอย่างพวกความเร็วนะครับนู่นนี่นั่นเนี่ยจะเป็นคานาวาโรที่ดีกว่าแบบเยอะมากๆนะครับหนำซ้ำอากาศยานเนี่ยก็คันนาวาโรดูดีกว่านะภาพรวมแล้วถ้าให้เลือกใช้ 1 คนเนี่ยถ้าดูเป็นแค่ค่าพลังนะไม่เอาสรีระร่างกายเข้ามาเปรียบเทียบเนี่ยผมว่าคันนาวาโรดูดีกว่านะนี่เนี่ยผมขอลองเปรียบเทียบกับตัวที่ดูสูสีมากขึ้นอย่างเนต้านะเพราะว่ามาใน play style เดียวกัน อายุเท่ากันส่วนสูงเท่ากันนะโอ้โหเรียกว่าเท่ากันแทบจะหมดเนาะก็ถ้าเป็นเกมรับนะครับ Chiellini จะดีกว่า แต่ว่าเนต้าเนี่ยจะมีพวกความเร็วความอึดที่มากกว่านะครับส่วน Chiellini ก็จะมีอากาศยานที่ดีกว่านะครับภาพรวมแล้วก็ถ้าเกิดใครที่อยากจะได้รับแบบจ๋าๆนิดนึงนะครับรับดีๆหน่อยก็จะเป็น Chiellini ที่ดีกว่านะครับ สำหรับวิธีการเปลี่ยนค่าพลังของเขานะให้ดีขึ้นเก่งขึ้นสุดขึ้นแล้วก็ตัน 105 เนี่ยถ้าอยากจะตัน 105 เนาะก่อนอื่นเลยนะ booster เนาะก็ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่อง overall นะ booster ก็ตามมาตรฐานเลยนะ ถ้าเป็นกองหลังก็ต้องเป็นพวก defense dribbling shutdown นู่นนี่นั่นเนาะแต่ว่าถ้าอยากจะ 105 ต้องเป็น booster defense นะ ถ้า defense เนี่ยอันนี้ก็จะ boost มาอยู่ที่ 104 เรียบร้อยนะ ส่วนวิธีการปรับเปลี่ยนค่าพลังเนี่ยโอ้โหถ้าเกิดเรา boost defense นะจะเห็นได้ว่า tackling 100 เรียบร้อยนะครับ4ด้านเนี่ยโอ้โหสวยมากนะ 100 ทั้ง 4 ด้านนะครับก็โอ้โหสูงแบบจัดๆเลยส่วนการปรับเปลี่ยนค่าพลังเนี่ยเราจะลด defense ลง 1 แต้มนะถ้าอยากจะได้ 105 เนาะแล้วก็เพิ่ม low body นะให้กลายเป็น 6 หลังจากนั้นนะลงทีมใช้กับ boost โค้ดของ AC มิลานแบบนี้ก็จะตันอยู่ที่ 105 เรียบร้อยนะค่าพลังเกมรับก็ยังสวยเหมือนเดิมนะยัง 100 หมดเนาะก็บางคนที่ถามผมว่าพี่ครับ Chiellini โอ้โหเป็น destroyer เล่นมิดฟิลด์ตัวรับได้ไหมก็ถ้า play style นี้ยืนมิดฟิลด์ตัวรับอย่าง DMF เนี่ยก็แสดงผลว่าแต่ส่วนตัวแล้วผมไม่ค่อยเชียร์นะเพราะว่าถ้าจะยืนกองกลางเนี่ยมันควรจะมีค่าพลังที่ครบเครื่องมากกว่านี้นะอย่างเช่นในเรื่องของการจ่ายบอลการเลี้ยงบอลครองบอลเนี่ยซึ่ง Chiellini ไม่เหมาะนะครับยืนเซนเตอร์นั่นแหละดีสุดนะแต่สำหรับ Chiellini ผมเสียดายอย่างหนึ่งนะถึงแม้ว่าร่างนี้นะจะเป็นตำนานร่างแรกร่างใหม่ของเขาในเกมนี้เลย แต่ว่า overall ประมาณ 104เนี่ย105เนี่ยมันก็โอเคแหละนะแต่ส่วนตัวผมคิดว่าถ้าเกิดมันแบบ105มาแบบตั้งต้นเลยนะไม่ต้อง boost โค้ดเนี่ยสมมติว่าไม่ต้อง boost โค้ดเข้าช่วยเนี่ยแบบ105มาเลยอ่ะมันจะน่าใช้มากๆนะผมก็เสียดายตรงนี้นะครับถ้าเกิดแบบว่าหลายๆคนอ่ะไม่ได้ใช้ boost โค้ดของ AC มิลานเนี่ยก็น่าจะได้ overall เพียงแค่104นะครับก็ตรงนี้ผมเสียดายนิดนึงเนาะแต่ว่าถ้าความน่าใช้เนี่ยผมว่า Chiellini เนี่ยโหเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับแต่ว่าก็อาจจะยังแบบถ้าเทียบกับตัวอื่นเนาะก็ยังมีตัวอื่นๆที่แบบอาจจะยังดูดีกว่านะน่าสนใจมากกว่าเนาะหรือถ้าเกิดใครที่รอไหวเนี่ยผมว่ารอมาดินี่สาย destroyer น่าจะ work กว่า